Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birth คุณท่านประธานมากมานะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวมือนี้ครับขอบคุณท่านประธานมากมากนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวมือนี้ครับอร่อยมากครับยอดครับขอบคุณท่านประธานสำหรับก๋วยเตี๋ยวมากมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านประธานจำเราไอติมอร่อยมากๆเลยค่ะขอบคุณท่านประธานนะคะวันนี้อาหารอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ สุภาสีรัตนาตรายสิง <Happy Birthday, S 1> จัดเสรทั้งหลายในะสากลที่พบจ <Happy Birthday, S 2> งดนบันดาลให้ท่านประธานและครอบครัวสบแต่ความสุขความเจ <Happy> Birthday, ริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดไป ฉันจะพาเธอผ่านคืนแล้ววันที่โหดร้าย